ขวดเขิดอะไรก็ขวดโซดงโซดาอะไรก็เริ่มใส่กันแล้วป้งปั้งป้งปั้งแก้วเกิล
พงเพลงพงเพลง
ก็คือ
ในร้านนะคนในร้านนะ
เต็มครับคนเต็มร้านวันนั้นน่ะ
แล้วเขาเขายังไง
กระจาย
โอ้โหก็ต่าง
ฮะ
กระจาย
ฝ่ายต่างดันประตูหนีออกอ่ะมันเหมือนแบบชุลมุนตุ๊บชุลมุนกันน่ะร้านก็ไม่ได้สว่างมากมืดมากแก้วเก้านี่กระจายเราก็จะเข้าไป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 ใส่เข้าไปแบบเห็นมีดแล้วเออเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยอย่างเงี้ยพอจังหวะเข้าจะถึงตัวแล้วจะถึงตัวพี่เอ็กพี่เอ็กเขาแหละข้าวอีกมันเก้าสองเก้าเนี่ยละมั้ง
อืม เขาไปช่วย เออ
ลื่นซะก่อน
เอาไอ้เหี้ย
เออเรื่องจังหวะ จะจะคือจะเอามือเปล่าเนี่ยเฮียเดี๋ยวหาว่าเอามือเปล่าไปสวนกับมีดแล้ว
ไหนๆเราก็โดนแล้วไหนๆเราก็โดนแล้วเฮ้ยเราคิดว่าเฮ้ยไหนๆเราก็โดนแล้วขอแทงแม่งแค่ทีเดียวเว้ยเราก็หยิบมีดปลายแหลมในครัวมีดมีดทำกับข้าวปลายแหลมอะ
เออ
อ่า
วิ่งออกมาก็คือกะเรากะจะบวกเข้าไปแทงคือทีสุดท้ายเนี่ยคือโดนเข้าที่ ข้อมือ
อืม
ข้อมือเนี้ยมาโดนเข้าที่ข้อมือเสร็จปุ๊บเรารู้เลยว่าเอ็นแม่งขาด
เหรอเพราะว่า
เออรู้ว่าเอ็น เอ็นมันขาดปุ๊บก็คือมันกำไม่ได้แล้ว
อืม
เราทิ้งมีด
ชาละ
เออมีดแม่งหล่นเลยปุ๊บเราก็เฮ้ยเราโดนแล้วเราเราก็ไปเลยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนึ่งและสวัสดีครับหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งรูแปงแล้วก็หนึ่งต๊องอินทระนะฮะ
เออเออครับหนึ่งสยามก็ได้นะ
อ่าหนึ่งสยามวันนี้เราอยู่กันที่แซ่บนัวครัวบ้านนาโอ้บรรยากาศดีมากมีเสียงตัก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 ด้วย
ไอ้ที่แตกๆเนี่ยเขากำลังไถนาอยู่อ่าเดี๋ยวให้ดูภาพดีกว่า
เออนั่นนะครับ เออ
อ่ะ
ไปดูภาพก่อนดีกว่าบรรยากาศ
แล้วแนะนำน้องก่อนน้องหมวยขอบคุณครับน้องหมวยด้วยโอ้โหเจ้าของ
ตากล้องตากล้องจำเป็น
ตากล้อง อ่าวันนี้จำเป็นเลย
ตากล้อง ตากล้องจำเป็น
จำเป็นเลย
ไปดูไปดูไปดูก่อนดีกว่าบรรยากาศดีกว่าเนี่ยบรรยากาศอ่าตอนนี้คือร้านเพื่อนหลังนะครับร้านเพื่อนหลังนะครับ
อันนี้ต้อง
เออ
กินฟรีครับ
อยู่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มาวันนี้
อยู่ที่ไหนนะ
ไม่ฟรีไม่ฟรีสัตว์
อ๋อเหรอโอ้ยนึกว่ากินฟรี
อ๋อ เออแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
มีนก ธรรมชาติ
บรรยากาศดีแต่ว่าเป็นที่นี่เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของศาลายาไปแล้วที่เนี่ย
สุดยอดเลย
อยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ศาลายาไปเช็คอินเอาแซ่บนัว
อ๋อดังอยู่แล้วชื่อร้านร้านเขาน่าจะดังมีชื่อเสียงนะ
ดูดิดูเขากำลัง ไปดูดีกว่าไหมเขากำลังไถนาจริงๆ
เออ
อ่ะแล้วมันก็ลงไปด้วยถ่ายกับเขาด้วย
เอ้ยลงมาดิ
<laughs> ลงไปได้
บรรยากาศดี
อ่า
แล้วตอนเล่าเรื่องมันจะเสียงปัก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 เข้าไหม
ก็ถ้าเกิดมันเล่าเรื่องเนี่ยเสียงมันปักปักปักเข้าเนี่ยก็ต้อง
น้องหมวยอายุเท่าไหร่นะ มาอยู่โน่น
<laughs>
<laughs> อ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเวลาเราเล่าเรื่องไปเนี่ยถ้าเสียงมันดังปัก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 เนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า เพราะว่าอ่าเราอยู่สถานที่จริงเลยครับก็คือเขากำลังทำนา
ค่อนข้างจะ
อืม แซบนัวครัวบ้านนา
ครับ
อ่าเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนสยามแล้วก็มาสวนสุนันท์ด้วย
ครับ
เออ
ด้วยกันเรียนกันมาสองสถาบันเลย
เขาขายอะไรเนี่ยที่เนี่ย
ถือ ถือว่าสนิทก็อาหารอีสาน
อ๋อเหรอเออ
อ่า
รสชาติดีครับรสชาติดีลองลองมาแล้ว
รสชาติดี ลองแล้ว
ลองมาแล้วเมื่อกี้นี่เอง
มาอีกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสมาแน่นอนมาแน่นอนเออ
มาต้องมาเพราะว่าเราต้องมาดูของพ่อเรา
อ๋อใช่
อืม
อืมไม่ใช่มาใช้เครดิตหลังไม่ได้นะ
เอาหลังไม่มาก็ไม่มา
เออเดี๋ยวบอกชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อหลังไว้
ไม่ใช่แม่งไป เซ็น
ไม่เดี๋ยวหลังแม่งชาร์จไปในตัว
เออ เดี๋ยวบอกชื่อหลัง
อ่ะ อ่าขอบคุณน้องหมวยด้วยขอบคุณครับ
ทำไมตัดเมืองมาด้วยกัน
เมื่อกี้นั่งกินกันอยู่แล้วก็ได้คอนเทนต์ได้ความคิดคือเราไปมองเห็นว่าไอ้หนึ่งมันโดนอะไรมาเนี่ย
<laughs> อันนี้ปีนสักปีนรั้วสังกะสี
เอาจริงๆโดนอะไรมา
<laughs> ก็ก็มีวีรกรรมกับพี่เขานั่นแหละ
ที่เดียวกัน
<laughs> ที่เดียวกัน
อ๋อวีรกรรมด้วยกัน
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> เออ
โดนใครฟันโอ้นี่โดนมาบากสามบากมัดบากกันปลาสลิดเลยเนี่ย
โดย อ่า อันนี้นี่ไงกลัวกลัวตากไม่แห้ง
และอันนี้โดน
ก็โดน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 ฟันเหมือนกัน
โดนโดนฟันเหมือนกัน
ใครคนฟันนะ
เอ็กประชาชื่น
ก็ใช่ใช่
เอ็กคนดัง
อ่า
ประชาชื่นเนี่ยนะ
อ่า
เออ
ที่ไหน
ทอยเล็ต
คอเลจคือ
ร้านทอยเล็ต
ดอนเมืองดอนเมืองร้านเหล้าร้านเหล้าแหละมันเป็นร้านเหล้า
ร้านอาหารทอยเล็ตร้านเหล้าร้านเหล้าทอยเล็ต
มันเป็นร้านเหล้าร้านหนึ่ง
เราต้องขอโทษร้านทอยเล็ตด้วยเพราะร้านพัง <laughs> ร้านปิดเลย
อุ้ย เหรอ
เออร้านปิด
เละอะเละเลยแหละเละเลย
เละเลยเหรอ
เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยดีกว่า
มันเกิดจากอะไรมูลเหตุก่อน
เหตุก็อย่างเด็กบางด้วยอย่างหนึ่งเด็กคนละพื้นที่ด้วยแล้วก็
สถาบัน เด็ก
ใช่แล้วก็เราก็ต่างสถาบันกันแล้วก็ด้วยความที่ไม่ถูกกับพี่เขาเขาก็ไม่ถูกกับพี่เอ็กซ์เขามานานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็บอกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเจอกันเนี่ยคือร้านพัง
ใช่ เออใช่เราไปไหน
ร้านพังเลย
เจอร้านไหนร้านนั้นพัง
เออ
อืม
นั่นแหละ
อืม
ประมาณนี้
ก็นะประมาณนั้นเหมือนที่เขาเคยเคยเล่าเล่ามาว่าเจอกันที่ไหนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจังหวะเราไปกินเหล้ากันตอนนั้นเราเราจบมาแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่
จบมาแล้วจบมาแล้วจบมาแล้วล่ะก็มีเด็กอินพวกพวกเราที่ยังอยู่ดอนเมืองเนี่ยแหละก็คบหากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ก็จะสนิทกันอยู่แล้วเราก็นัดกินกันกินเหล้าบ้างอะไรบ้างตามร้านนู้นร้านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จังหวะที่แบบ น่าจะเป็นวันชัยวันดี <laughs> เออเป็นวันเลิกงามยามดีเขา
เป็นวันดี ที่มารวมตัวอินทระมารวมตัวกัน
อ่าอินทรามารวมตัวแล้วก็ได้เลิกบู๊กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละรวม
ให้เราเขาวนกลับมาอีกวะ เฮ้ยเขาลืมอะไรปะเนี่ย
เหี้ย
ว่า
ก็
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
A few moments later.
อ่ะคอนเทนต์วันนี้หนึ่งรูแปงแล้วก็หนึ่งต๊องหนึ่งต๊องเนี่ยเรียนอินทระ รอบเช้า
ใช่ใช่
สายแก๊ง
แก๊งสามเก้าครับผมอยู่ดอนเมืองดอนเมือง สามเก้าก็รอบเช้าดอนเมืองตรงกับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นั่นแหละ
เออ อ๋อสองห้าสามสี่
ใช่ ใช่ตรงกับรุ่นที่เก้า
อืมรุ่นเก้า
รุ่นที่ รุ่นที่เก้าที่วัดดาวดึงส์
อือหือมัดดาว
เรารุ่นรุ่นเดียวกับพี่นั่นแหละ
<laughs> อ่ะอันแต่อันนี้คือหนึ่งรูแปง
รอบบ่าย
รอบบ่าย
สามห้ารุ่นสิบ
อ๋อรุ่นสิบนะฮะแต่ว่าอายุน่าจะ
ใกล้เคียงกัน
พี่เขาพี่เขาเยอะเยอะเยอะกว่าเยอะกว่า แต่ว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยก่อนที่จะเข้ามาอินอีก
เออใช่
เพื่อนกันมาก่อนเพราะอยู่ที่
ก็เป็นเพื่อนอยู่อยู่ดอนเมืองเหมือนกัน
เป็นเป็นเหมือนเพื่อนตั้งแต่ก่อนเข้าอินอีกเหรอ
อืม น่ ก็ก็รู้จักกันตั้งแต่ก่อนเข้าอินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอหน้าเคยเจอเจอกันบ้างอันเนี้ย
หมันไส้ไหม
โอ้โหพี่เขาชอบนี่
สายไหม
โอ้โห ทุกงานที่ดอนเมืองมีงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี่ต้องต้องเจอพี่เขาพี่เขานี่หน้าเวทีตลอด
โหตอนสมัยวัยรุ่นนี่ถือว่า
ก็ก็จี๊ดอยู่
อืม
ครับ
มาละมาละ
อืมใช่
โอเคต่อเข้าเรื่องเลยก็คือ สมัยก็เป็นเพื่อนกันก่อนจะเข้าอินทระแล้วใช่ไหม
ก็รู้จักกันก่อนแหละ
ใช่
นี่เขาตัวจี๊ดเลยเหรอ
ตัว ตัวเปิด
เหรอ
ตัวเปิดใครลูกทรงใครลูกเสือมีคอนเสิร์ตคาราบงคาราบาวนี่ตัวตัวพี่ตัวเปิด
ตัวเล็กๆเนี่ยนะ
เออตัวเปิด
เป็นหมาพุดเดิ้ลเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย
เด็ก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 ชายคลองไงเด็กชายคลองเขาเด็กชายคลอง
อ๋อแล้ว หนึ่งต๊องอยู่ตรง อยู่อยู่อยู่ตรงไหน
เลยเข้าไปหน่อย เลยเข้าไปหน่อยผมจะอยู่ตรงสวนฝรั่งทับแก้วเดินเข้าไปหน่อยเลยโรงเรียน อะไรวะสีกันเออสีกันเออนั่นแหละสีกัน
สีกัน
อืมแล้วก่อนหนึ่งจะเข้ามาอินเนี่ยไปเรียนที่ไหนมาก่อนมาเพราะรูแปงเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าไปเทวดาไปไทยวิแล้วก็เป็นเด็กบ้านอีก
เออ ก็เรียนเทคนิคดอน
แล้วอ่ะอันนี้เทคนิคดอนป่ะ
ไม่เขาไม่รับ
อันนี้ไม่ใช่ใช่เขาไม่รับ
ไปสอนตั้งแต่ปวชยันปวส
เขาเห็นหน้าเขาไม่รับ
ไม่เอาเลยเหรอ
เออไม่เอา
เพราะว่า
เขากลัวเรียนเก่ง
เออชื่อเสียงเขามีชื่อเสียงแถวนั้นไง
อืมแต่หนึ่งต๊องนี่
เทคนิคดอน
เทคนิคดอน
ใช่เทคนิคดอน
ช่างอะไรนะ
ก็ช่างก่อสร้างนี่แหละ
อ๋อช่างก่อสร้างเลย
อ่าใช่ใช่ของของรุ่นรุ่นเทคนิคดอนช่างก่อสร้างที่มาอินก็จะมีมีนะในปีนี้นะ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะนะเพราะ
อืม อ๋อ
อย่างที่เราเข้าใจนะในอินก็เทคนิคดอนไทยะ
ใช่
ยายะแก๊งสามเก้านะ
เออนี่เยอะเออเทคนิคดอนไทยะนี่เยอะมากราชสิทธิ์ไทยะเทคนิคดอน
ไม่เอาสามสามเก้าอ่ะสามเก้าจะเห็นทยะกับ
ไทยะกับดอน
กับดอนเยอะหน่อย
เยอะมาก <laughs> เยอะมาก
เยอะเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็เรียกว่าอำอำกันตีกันมาเจอก็เจอกันในบนรถนั่นแหละ
แต่ก็
<laughs> กลับบ้านก็เจอกันเอ้าไอ้เหี้ยนี่นี่มาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถือว่าสายยาวไว้รอบเช้าเนี่ย
สายยาวเลยสายยาวเลยก็
เพราะนี่ก็รอบบ่ายสายยาวเลย
ใช่ใช่สายยาวเลย
อันตรายไหมสายรอบเช้า
ก็ก็มีบ้างนะมีนะมีนะมันก็มีทุกวันแหละเหตุการณ์มีมีทุกวันบ้างน้อยบ้างคือไม่ไม่อย่าพูดว่าทุกวันเลยดีกว่าคือสัปดาห์หนึ่งมันมีแล้วแหละสองวันบ้างสามวันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงขากลับบ้านมากกว่าตอนเย็น ช่วงปีสามสี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรกับใครเยอะนะไม่ค่อยได้มีปัญหากับพวกทางศิลปะอะไรในในช่วงปีสามสี่นะแต่ตอนตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครเท่าไหร่
อืม อืม
หลักๆของเราก็มีแค่พี่ๆแถวคลองประปาครับ
ประชาชื่นนั่นแหละใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีทางบางนาบ้างนิดๆหน่อยๆเจอกันบ้างแต่เจอกันนะเจอเจอบางทีก็เจอกันบางทีมีทักทายกันบ้าง
อืม อืม
แต่ขากลับก็จะมีนั่นแหละทักทายกันตามเซ็นทรัลบ้างอะไรบ้าง
อืม
สายยาวนี่จะไม่ค่อยได้ลงเสาวรีเท่าไหร่
อ๋อครับ
ใช่เราเพราะว่า เดินทางไกลกว่าจะถึงบ้านกันนะ
ขอถามเรื่องบาดแผลนิดนึงที่เมื่อกี้ที่นั่งคุยว่าคือบาดแผลที่หนึ่งโดนทางชื่นฟันมา
อืมใช่ใช่ใช่
โดนไปกี่กี่เข็มนะ
โอ้นับไม่ถ้วนมั้งตอนนั้นนับไม่ได้
เหรอ
อืม
<laughs> นับไม่ได้แต่แต่เป็นแผลเดียวแต่ว่าเย็บเท่าไหร่ไม่รู้นะ
เยอะเลยเหรอ
น่าจะเกินสามสิบตั้งเหมือน
ที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดพร้อมกันเลยกันอยู่กับหนึ่ง
ใช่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 
หนึ่งแปลงด้วย
ใช่
ใช่ใช่เหตุการณ์คือหลังจาก
ใช่
เล่าเหตุการณ์นี้หน่อยได้ไหม
ก็หลังจากที่เราไม่ได้เรียนแล้วนะคือไม่ได้แค่ไม่ได้เรียนเรียนจบกันแล้ว เรียนจบกันแล้วนั่นแหละก็มา
อืม
ก็มาคือเรายังคบหากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยในอินอิน
มา ยังเป็นอินอยู่
ในดอนเมืองแล้วก็นั่งกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเมาแล้วก็ไปต่อร้านนู้นร้านนี้กันบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วมันเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปนั่งกินร้านเหล้าด้วยกัน
อืม
อืมก็จังหวะพี่เขา
แล้ว
พี่เขาก็
ไปเจอโจทย์ไปเจอโจทย์ดีกว่าเจอโจทย์
เจอโจทย์เขาเออ
ไปเจอโจทย์แล้วจังหวะเอ่อเราเข้าไปเนี่ย
อืม
เราเอาจังหวะเข้าไปปุ๊บไปเจอโจทย์พอดีเลยเราก็เอ้ยเจอโจทย์ละ แล้วเราจังหวะโทรไปหาเพื่อนโทรไปหาไอ้ก๊อฟเนี่ยไอ้ก๊อฟที่ตายเนี่ย บอกไอ้ก๊อฟ กูเจอเจอโจทย์ป่ะมึงเข้าไปเอาปืนให้กูหน่อยใต้ถุนบ้านอ่ะเราบอกเงี้ย ให้รีบมาเลยเราก็รอรอมันตั้งนานรอมันกว่ามันจะมาเนี่ยสักพักใหญ่ๆอ่ะ
อืม
มันมันก็ไม่มาสักทีแม่งมัวแต่ไปเติม
อืม
ไอ้เหี้ย
สัตว์กูรู้เลยไปเติมอะไร
ไอ้
เออ
กูก็รอจนแบบเราคิดว่าเฮ้ย แม่งมันมันนานเลยแล้วอ่ะกูก็เลยเปิดประตูช่วงระหว่างจังหวะเปิดประตูไปเนี่ยปึ้ง
เออ
เอ็กมันจอดรถพอดีเลย
เดี๋ยวก่อน โจทย์คือ X X คือเทคโนประชาชื่น
ใช่
เทคโนประชาชื่นมากี่คนหรือคนเดียว
ไม่ใช่เดิมทีเนี่ย เขาเนี่ย ไปผูกใจผูกผูกอยู่กับพี่ของเอ็กเขาพี่ชายของเอ็กเขาเออเขาก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วคืออ้นเนี่ยนั่งนั่งทานนั่งดื่มนั่งกินอะไรอยู่ก่อนข้างในร้านแล้วแหละเขาก็เห็นกันแล้วแหละ
อ่าอ้น
คือประเด็นคือเอ็กยังไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในประเด็นตรงนั้น
อืม
<laughs> นึกออกไหม
อ๋อ
เออเอ็กซ์มันยังไม่มาเอ็กซ์มาที่หลัง
เออ ใช่
เออ
คือจริงๆอ่ะคือเข้าไปเนี่ยเราไปเจออ้นก่อนอ้นก็นั่งอยู่ประมาณสิบกว่า
ใช่ใช่
โอ้อ้นนี่คือต้องบอกก่อนอ้นคือพี่ชายของ
คนนั่นแหละ
X เทคโนประชาชื่น
ถูกต้อง
เขาเรียนชื่นไหม
ไม่ไม่เรียนเทคนิคดอนแต่ว่าจริงๆคือมันเด็กบ้านอ่ะ
เด็กบ้านมากกว่ามันมีปัญหากับเด็ก
เด็กบ้านเราตีเราตีกันตั้งแต่เด็กบ้านแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้เห็นวันก่อนที่งานเปิดภาพยนตร์โฟร์คิงก็ได้พามาด้วย
อ่าถูกต้อง
ก็เป็นเป็นมิตรกันแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อครับผมเออเดี๋ยวขอโยกนิดนึงร้านเนี่ยเป็นร้านอะไร
ครับ เป็นร้านเอ่อผับ
ร้านลาบเอาเป็นผับเลยเหรอ
ผับ ผับ
ว่า
ผับไทเลตเนี่ยโหดังสมัย
เหรอ
ร้านเหล้าร้านเหล้า
ก่อนดังร้านเหล้า
อ๋อเราผมคนฝั่งธนไม่เลยไม่ค่อยรู้
แต่ไม่ใหญ่ แต่ไม่ใหญ่แต่ไม่ใหญ่ก็เป็นอาคารพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยคูหาหรือสองคูหานะ
อืม
อ่า เป็น
อืม
อืมก็เละอ่ะ
ร้านที่ วัยรุ่นก็เที่ยวเยอะอยู่ดอนเมือง
อ๋อคือเจอพออ่ะสมมติพอเข้าไปเห็นแล้ว
อืม
ก็ก็ไปเราก็เห็นแล้วว่าเขานั่งอยู่เป็นสิบสิบกว่าคนเงี้ย
อุ้ย
อืม
แล้ว
เข้าผับกันที่สิบกว่าคนเลยเหรอ
เขาก็มากันเยอะมากันเยอะเราก็มาสามสี่คน
ไปพวกเราก็เยอะอยู่พวกเราก็เยอะ เราก็มากันเยอะอยู่ก็เด็กอินก็
เออ
มีนี่นี่แล้วก็มีพวกเต้ย
เต้ย
เต้ยเปิ้ลหน่องรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ไอ้เต้ย
อ่า
ก็หลายคนอยู่สองสามคนเออ
ไอ้พวกนี้มาที่หลัง ยังไม่ได้มา
อ่ะโอเคพอเข้าไปเจอกันเฮ้ยมันเหมือนในหนังเลยที่เข้าไปเจอ
เจอเขาเลย
เจอชื่น
spark เลย
สปาร์กเลย
spark เลย
แต่อันนี้ไม่ชื่อนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับชื่น
ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อ
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อ
ได้เกี่ยวกับชื่อเป็นเด็กบ้าน
อืมอ่าสมมติเหมือนเข้าไปเจอแล้วก็
เด็กบ้านคือพี่ชายพี่ชายเอกเขานั่นแหละ
ก็ไปเจอปุ๊บก็ spark เลยไง
อืม
spark เลย
spark แล้วก็เราก็มองแล้วเขาก็มองเราปุ๊บสักพักเขาก็โทรหาเอ็กซ์ละ ว่า
เราก็โทรหาไอ้ก๊อฟ
แต่เราก็โทรหาก๊อฟบ่อยให้ก๊อฟแปลของ
แต่ไอ้ก๊อฟไปเติมอยู่
มันจริงบ้าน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 กูมาจากร้านเนี่ย ไม่ถึงห้านาที
ไอ้ก๊อฟไปครึ่งชั่วโมง
สิบนาทียังมาไม่ถึงเลยเฮียแม่ง นั่นแหละ
อ่ะก็คือต่างคนต่างโทร
อ่า
แล้วเอ็กมา
ก็จังหวะ เราโทรมานานแล้วเราคิดว่าเฮ้ยแม่งทำไมมันไม่มาสักทีวะเราก็เลย เปิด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 ร้านอ่ะ
เปิดประตู
เปิดไงนะ
จะไปเอา ร้านอ่ะเปิดประตูร้านอ่ะเราจะไป จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านแล้วจังหวะไอ้น้องเนี่ยไอ้น้องที่มันมันออกมาด้วยเนี่ยที่มันจะขี่มอเตอร์ไซค์ให้เนี่ย เราเปิดปุ๊บไปเจอเอ็กซ์พอดีเลยปุ๊บเอ็กซ์แม่งก็ลงจากมอเตอร์ไซค์เลยเอ็กซ์แม่งก็โดดฟันเลยแม่งชักมีดฟันเลยฟันไอ้นั่นโดนฟันไอ้ไอ้น้องคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์โดนฟัน
อืม
เออโดนฟันเสร็จเราก็ดันเข้ามา
ตอนนี้น้องนั่นเรียนอินไหม
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนปุ๊บเราก็เข้ามาในร้านพอเข้ามาในร้านปุ๊บตอนนี้ก็ใส่กับ
อ๋อ อืม
อ้นเลย
เออ
อ้นใส่กับอ้นเลยมันก็ลุกเลยอ้นเราก็ใส่กับอ้นเลยยืนใส่กับอ้นอ่ะยืนใส่กับอ้นมัน
เอเอหนึ่งอ่ะ
หนึ่งอยู่ที่โต๊ะอยู่
อยู่ในร้าน
อยู่ในร้านอยู่ที่โต๊ะอยู่ที่ร้านแล้วเราก็ยืนใส่อ่ะยืนใส่กันแล้วมันก็ขวดไม่รู้ขวดแก้วก็แม่งเฟี้ยงเฟี้ยงโหเต็มไปหมดเลย
เออ คือตอนนั้นน่ะช่วงช่วงที่พี่เขาพี่พี่แปงเขาโดนเนี่ยเขาก็เข้ามาในร้าน
อืม
อืม
คนเขาเอ็กก็มันก็เอ็กเอ็กเขาก็เปิดประตูเข้ามาน่าจะใช่นะ
เออใช่ใช่ไปประตูมา
จำไม่ผิดเอ็กก็เปิดประตูเข้ามาเปิดประตูก็ระยะเนี่ยระยะแค่
แต่ตอนยังไม่ได้ฟัน
สามสี่เก้าก็ถึงโต๊ะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมหนึ่งก็เห็น
ก็ ก็เห็นแล้วแหละก็คือก็เข้าไปใส่กันแล้วอะหวดกันแล้วอะก็คือขวดเขิดก็ปากันแล้วอะ
อืม
เละไปแล้วอะคือก็เราก็จังจังหวะที่แบบเห็นเห็นใช่ไหมวะ
เออ
เออเห็นมึงแบบ โดนโดนเข้าไปแล้วอ่ะก็ถอยไปที่หลังร้านอ่ะใช่ไหมมึงถอยไปที่หลังร้านเพื่อจะไปเอา
เอามีด
เอามีดครัว มีดทำครัว
เออมีดในครัว
อืม
ก็จะมาสวนกันแหละ
เอาละไปเดี๋ยวขอถือแป๊บหนึ่งผมขอดูหน่อยอ่ะต่อ
อืม เออเอามีดถ้าจะหรือจะเอามีดทำครัวเข้ามาจากหลังร้านอ่ะโอ้โหต้องจ่อนะ
อืม
<laughs> เอามีดทำครัวเข้ามาจากหลังร้านปุ๊บ พวกพวกเราที่นั่งอยู่อ่ะก็เข้าก็เข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วขวดเขิดอะไรก็ขวดโซดงโซดาอะไรก็เริ่มใส่กันแล้วปุ้งปังปุ้งปังแก้วเก้อ
พงเพลงพงเพลง
ก็คือ
ในร้านนะคนในร้านน่ะ
เต็มครับคนเต็มร้านวันนั้นน่ะ
แล้วเขาเขายังไง
กระจาย
โอ้โห
ฮะ
ก็ต่างฝ่ายต่างดันประตูหนีออกอ่ะ เออก็เหมือนมันเหมือนแบบชุลมุนอีตุ๊ชุลมุนกันน่ะร้านก็ไม่ได้สว่างมากมืดมากแก้วก็นี่กระจายเราก็จะเข้าไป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 ใส่เข้าไปแบบเห็นมีดแล้วเออเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยอย่างเงี้ยพอจังหวะเข้าจะจะถึงตัวแล้วจะถึงตัวพี่เอ็กพี่เอ็กเขาแหละข้าวอีกมันเก้าสองเก้าเนี่ยละมั้ง
อืม อืม เขาไปช่วย เออ
ลื่นซะก่อน
เอาไอ้เหี้ย
เออเรื่องจังหวะ จะจะคือจะเอามือเปล่าเนี่ยเฮียเดี๋ยวหาว่าเอามือเปล่าไปสวนกับมีดเราเป็นเรื่องโอเวอร์แต่มันก็ชั่วโมงนั้นน่ะนะ
เอา เขาไปช่วยเพื่อนน่ะเมาด้วยแหละอะไรเงี้ยเพื่อนก็
เออ ก็ไม่ได้เมาหรอกก็
ยังไม่ได้กินเลย
เอ้า
กลางๆเออ
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
เออ
เออ
<laughs>
นี่อาจจะกินมานิดหน่อยก่อนนะแต่ว่าไม่ไม่ได้เมาหรอกคือไปต่อร้านนะก็ก็เลยกะกะว่าเดี๋ยวเขา มันคนมันเยอะแล้วจังหวะฉวยโอกาสจังหวะแบบสวนวิ่งเข้าไปพวดเข้าไปกะว่าจับมือได้ก็ น่าจะมีดจะมาอยู่กับเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
จังหวะจับมือ
เพราะเขามีดเข้ามาคือ X มาคนเดียวเลย
เอ็กซ์ถือมีดเข้ามาน่าจะเป็นคนเดียวนะใช่ป่าวะ
ใช่
ใช่นะ
ใช่ไหม
ใช่
อืมถือมีด
คนเดียวแต่ฟันอ่ะฟันโดนมึง
โอ้แล้วมีดยาวอย่างนี้
ไม่คือคือคือฟันฟันมึงก่อนแล้ว
หัวตัด
ฟันฟันเข้าไปคือล้มจังหวะจังหวะหงายล้มพอดีด้วยแหละเออ
คือคือคนแรกคือ คือน้องคนหนึ่งโดนไปแล้วข้างหน้า
เออ
อ่า
เอ็กตามเข้ามาฟันข้างในอีก
ฟันไอ้แปงเข้าไปก่อนอีกทีหนึ่งก่อนมั้ง
ฟันฟันฟันไปสองที
เออทีสองทีนะ
ไม่ใครฟันใครก่อนฟันมึงก่อน
ฟัน ฟันนี้ก่อน
ฟันไอ้แปงเข้าไปก่อนไอ้แปงวิ่งเข้าไปหลัง
ฟันนี้ก่อนหนึ่งที
หนึ่งหนึ่งแผลเนี่
ร้าน
อ่า
ย
เออ
อ่าแล้วก็นี่อีกหนึ่งแผลก่อน
อืมสอง
สองสองสองแผลก่อน คือทีแรกอ่ะเอ็กอ่ะฟันอ่ะคือเอ็กมันฟันหัวก่อน
อืม
ฟันหัวฟันหัวหัวตัดอ่ะฟันหัวก่อนเสร็จปุ๊บ พอฟันหัวเสร็จปุ๊บแล้ว เหมือนกับฟันไม่เข้ามั้งอ่ะเออแล้วก็พอพระพระเนี่ยหลุดพระหลุดออกจากคอพระหลุดออกจากคอเสร็จปุ๊บเนี่ยทีแรกเลยฟันเข้าแผลนี้หนึ่งแผลทีสองฟันเข้าแผลนี้อีกหนึ่งแผล
อืม เป็นปลาสลิดเลยสัตว์
อ่ะสองแผลเสร็จปุ๊บ
ทอดได้เลย
แล้วแล้วนี่ก็ วิ่งเข้าไปในครัว
ทอดกรอบเลย
วิ่งเข้าไปในครัวเพราะเราคิดว่าเอ้ยไหนไหน ไหนไหนเราก็โดนแล้วไหนไหนเราก็โดนแล้วเฮ้ยเราคิดว่าเอ้ยไหนไหนเราก็โดนแล้วขอแทงแม่งแค่ทีเดียวเว้ยเราก็หยิบมีดปลายแหลมในครัวมีดมีดทำกับข้าวปลายแหลมอ่ะ
เออ
อ่า
วิ่งออกมา วิ่งออกมาเนี่ยก็คือกะเรากะจะบวกเข้าไปแทงอ่ะ อ่าสุดท้ายมาโดนมาโดนมาโดนสุดท้ายมันคือทีสุดท้ายเนี่ยคือโดนเข้าที่ ข้อมือ
อืม
ข้อมือเนี้ยมาโดนเข้าที่ข้อมือเสร็จปุ๊บเรารู้เลยว่าเอ็นแม่งขาด
เหรอเพราะว่า
เออรู้ว่าเอ็น เอ็นมันขาดปุ๊บก็คือมันกำไม่ได้แล้ว
อืม
เราทิ้งมีด
ชาละ
เออมีดแม่งหล่นเลยปุ๊บเราก็เอ้ยเราโดนแล้วเราเราก็ไปเลยเฮ้ยก็บีบพระ ไปหยิบพระเสร็จปุ๊บก็ไปเดินขึ้นแท็กซี่เราก็ไปภูมิพล
อืม
แต่เราไม่รู้หรอกว่าหนึ่งมันโดนฟันด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะพอนี่โดนฟันเสร็จปุ๊บนี่ไปแล้วแต่หนึ่งอ่ะมันก็โดนเหมือนกันโดนฟันเหมือนกันแต่ว่า แยกแยกกันไป
อืม
แยกกันไปเพราะว่าหนึ่ง มันโดนตอนที่มันลื่นล้ม
จังหวะเออจังหวะจังหวะจะเข้าไปใส่เข้าไปสวนนั่นแหละแต่ว่าจังหวะลื่นพอดีด้วยแต่ว่าพื้นมันก็เป็นพื้นกระเบื้องนะน้ำเนิ้มขวดสะดงสดาเละเตะ
ลื่นล้มเออลื่นล้มพอดี น้ำมันเยอะ ขวดมันเยอะด้วยขวดแตกอะไรต่ออะไรเงี้ยเละเทะหมด
แตกเออแก้วเก้อเละเทะหมดก็
ที่เขาบอกกันว่าถ้าหนึ่งหนึ่งรูแปงเจอกับเอ็กชื่นนี่ร้านพัง
ใช่เนี่ยร้านพังเลยร้านเขาปิดเลยวัน
ปิด
<laughs> วันรุ่งขึ้นร้านเขาปิดเลย
เออก็ปิดเลยไม่เปิดอีกเลย
ปิดเลยเหรอ
เออใช่ปิดเลยเพราะร้านพังเละหมดเลยร้านพังเละเลย
ไม่รู้ <laughs> ใครเสียใจค่าเสียหายไม่รู้
ดี ดีไม่เหมือนสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้ถ้าสมัยนี้มันมีกล้องไง
อืม
อืม
มีกล้องก็โหใช้นี่หัวโตอ่ะ
เออแล้วแล้วเขาคิดอะไรค่าใช้จ่ายหรือว่า
ไม่ได้คิด
ค่าเหล้าอะไรพวกนั้นน่ะ
ตอนนั้นไม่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 รู้เหมือนกันนะตอนนั้นตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่คิดไม่คิด ไม่คิดเขายังไม่เยี่ยมอยู่เลยเจ้าของร้าน
เหรอ
โอ้โหของมาเยี่ยมด้วย
เออเจ้าของร้านมาเยี่ยมกู
เหรอเยี่ยมไม่เห็นมาเยี่ยมกูมั่งอ่ะ
เออที่
<laughs> สัตว์
เออ
เดี๋ยวเขาไปแต่เขาก็นอนโรงพยาบาลแป๊บเดียวเอง วันสองวันมั้ง ใช่นอน
นี่ผ่าตัดสองรอบอ่ะ
เหมือนกันสองรอบ
อันเนี้ยเหรอ
เออผ่าตัดสองรอบเพราะว่าเพราะว่ามันต้องต่อเอ็นสองรอบเนี่ย
อืม
เป็นเป็นเป็นตัวแซดเลย
ซิกแซกเขาเรียกทำซิกแซก
ซิกแซกเออ
นี่ไงก็ทำซิกแซก
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็สองรอบเหมือนกัน
ซิกแซกทำซิกแซก เพราะว่าพอซิกพอพอรอบแรก
อันนี้เอามือเข้าไปรับป่ะ
มันก็เนี่ยเนี่ยเอามือเขาจะกะกะว่าจับจับ
จะจับมีดไง
จะจับมีดปุ๊บแล้วก็กะจะอย่างเงี้ยใช่ไหมกะจะจะสาวเหมือนกันแหละหรือไม่ก็ดึงมาอย่างเงี้ย
เออ อืม
มันก็อีกแค่ก้าวของก้าวก็ ล้มแล้วก็
เรียบร้อย
จังหวะ เอ็กก็ฟาดลงมาอย่างเงี้ยก็โดนเอามือรับอยู่แล้วนะเราก็เอามือรับอยู่แล้วก็โดนเงี้ย
อืม สรุปวันนั้นเอ็กฟันไปกี่คนสาม
กระดูกขาด
สามคน
สามคน
สามคนก็คือน้องคนนั้น
อืม
แต่คนนั้นโดนหนักไหม
ไอ้น้องคนนั้นคนนั้นคือใครวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จัก
เหรอ
เออไม่รู้จัก
ไอ้ยังไม่ช่วยไป
แต่นั้นซวย แต่เรานั้นซวยไป
อืม อืมก็ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์คือนั้นเปรียบเทียบได้ไหมว่าอินกับชื่นไหมหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเด็กบ้านอ่ะเพราะว่าเพราะว่า
ไม่ใช่เหรอเหมือน เหมือนเด็กบ้านมากกว่า
อ้นอ้นเขาอยู่ในในโซนเด็กบ้านแล้วมันไม่เกี่ยวกับสถาบันแล้ว
อืม
ไอ้อะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นว่าอินกับชื่อเนี่ย
เออ
มันจะคนละแบบเลยตอนนี้ว่ามันเป็นเป็นเด็กบ้านก็คือเด็กบ้าน
ใช่ใช่
ตอนนั้นเราก็จบแล้วหนึ่งก็จบแล้ว
อืม
ไม่จบแล้วใช่
ทำงานทำงานกันหมดแล้ว
อืม
ทำงานแล้วแหละ
รถพี่ไหมคะ
ใช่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 
ใช่ใช่ ทำไม
ทำไม
เหมือนว่าโดนเฉี่ยวอะค่ะ
เฮ้ย
นั่นเหรอ
แต่ก่อนนี้แต่ก่อนนี้อะไรวะ
โดนเฉียว
ไม่ไม่ของพี่มันมีรอยเฉี่ยวอยู่แล้ว แต่ว่าโดนเฉี่ยวเลยหรือยังไง ใครบอก
พี่ที่ในกลุ่มเขาแจ้งมาค่ะพี่ว่าคันเนี้ยพี่โดนเฉี่ยว
ตอนนี้เลยใช่ไหมแล้วคู่กรณียังอยู่ใช่ไหม
เขาเหมือนกับว่า รถอีกคันนึงเขารออยู่อะค่ะพี่
อ๋อ
อ๋อไปไปก่อนเลย
อ๋อไป
แสดงว่า
ไปก่อนเลย
ไปไป
ต้องไปต่อตรงทางประกันก่อน
มามามากันสรุปนิดนึงเขารอบอกแป๊บนึงกำลังเดินไป อ่ะก็บทสรุปแล้วกันตามจริงยังไม่สรุปหรอก แต่รถหนึ่งต๊องโดนเฉี่ยวไปนะฮะ
อ๋อใช่
อืมก็ เป็นเรื่องราว ใน ยุค เก้าสิบ
อือฮึ
ที่แบบความบาดหมางแต่ตอนนี้คนชื่อพี่อ้น
อ่ากับเอ็ก
เป็น กับเอ็กชื่น
เป็นเพื่อนสนิท
ก็เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทเลย
อ่าใช่ครับตอนนี้อ้นกับอ้นกับเอ็กเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเพื่อนสนิท
อืมกินเหล้ากันแบบ
เป็นเพื่อนสนิท ใช่
ดอนเมืองไม่ละอุ
ใช่แต่ก่อนที่เจอที่ไหนก็พังแต่ตอนนี้เจอที่ไหนก็ต้องนั่งกินด้วยกันแล้ว
ต้องกินด้วยกันเลยสนิทใจไหม
อ่าใช่ ไม่มี
มีกลับมา หวดนะบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีนะเพราะว่าคือคนเราเนี่ยในเมื่อเราเปิดใจอ่ะ มันก็คือเปิดใจคือคำว่าเปิดใจจบคือจบ ลูกผู้ชายมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ย
อืม
คำพูดว่าจบแต่การกระทำมันไม่จบมันไม่ใช่
อ๋อ ลูกผู้ชายจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วหนึ่งหนึ่งต๊องอ่ะเจอบ้างไหมเจอพี่อ้นบ้างไหม
ตอนนั้นผมก็ย้ายออกมาจากดอนเมืองตั้งหลายปีแล้วไงใช่ใช่
อ๋อย้ายไปอยู่ย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่ค่อยได้เจอหรอก
ย้ายไปอยู่ไหนครับ
ก็อยู่ไม่ไกลหรอกก็แถวแถวรังสิตนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ก็
ยังกลับไปบ้านเก่าบ้างไหม
ก็ไปญาติพี่น้องอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรก็ก็ไปเกือบทุกทุกทุกเดือนทุกสองสามอาทิตย์ก็ผับผ่านกับกินข้าวอะไรแถวนั้นเพราะจากบ้านก็
ไม่ไกล
ดอนเมืองก็ไม่ไกลกัน
จากรังสิต
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็จะไปหาของกินอะไรแถวนั้นแต่ก็ไม่ได้เจอกันแล้วไงเพราะว่าเออมันอาจจะโตกันแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอะไรกับอ้นผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ไม่ค่อยกับกับเอ็กซ์บางทีก็บางทีคุยเฟซกันก็ชวนกันไปกินกันบ้างแต่บางทีเราก็ติดภาระหลายอย่างเราไม่ได้ไปจนรู้สึกว่าได้ข่าวว่าเอ็กซ์ก็ไปอยู่ต่างประเทศอะไร
อืมใช่เอ็กไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็คือถือว่าเป็นคนคนดังหนึ่งในโฟคิงแหละทางทางเทคโนประชาชนในภาพยนตร์นะอืมก็ เป็นเพื่อนที่คบหากันอยู่ณ ณบัดนาว
ใช่
อ่า ครับผม
อ้าว
พี่รูแปงออกบ่อยแล้วพี่หนึ่งฝากอะไรถึงชาว ARCHIWHA หน่อยได้ไหม
ฝากอะไร ก็ ฝากไอเดียก็เอาง่ายๆดีกว่า เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติเป็นการเอาชนะกันด้วยด้วยกีฬากันดีกว่านะ
นี
อืม
นะ
่
นะ
สุดยอด
ผมว่า กีฬามัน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 ได้หลายๆอย่างอะดีกว่าไปตีกันนะอย่าไปตีกันเลยเอาเอาชนะด้วยกีฬา
ครับผม
เอาชนะกันด้วยกีฬาทุกประเภทแหละ
อืม
นะกีฬาทุกประเภทมันชนะ
ชักว่าวข้ามเน็ต
ชนะเออเอาชนะกันได้หมด
<laughs>
นะ
อ่าครับผม
อ่าคุณก็มีชื่อเสียงได้ในทางที่ดีด้วย
เออ
เสื้อหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรให้แล้ว
โอ้ย
นอกจาก
thank you ตลอด
แตงงานแตง
thank you ตลอดดีแล้วครับ
นี่ กูออกอาชีวะรีวิวมาเกือบสองปีเพิ่งได้เสื้อ
thank you เออ thank you กระเด็นมาเพื่อนๆมันก็ได้เออ
งาน แตง ขอบคุณพี่หนึ่งต๊องมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่รูแปงด้วยขอบคุณครับ
ครับ
ไปแล้วครับ พี่หนึ่งไปดูรถด้วยสัตว์
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ก็อันนี้เป็นออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟฮะเดี๋ยวก็อาจจะมีจะมีอีกหลายอีพี
มีอีกป่ะ ไปออกช่องรูแปงป่ะ
ครับ ถูกต้องครับเดี๋ยวจะมีมาออกช่องรูแปงพาทัวร์นะครับเพราะว่า
เออ
คืออันเนี้ยมันชุลหุมันชุลหุคือ
หนึ่งโดนรถ
หนึ่งจังหวะรถ
รถ เพื่อน
รถรถโดนชนพอดี รถโดนชนพอดีก็เลยเดี๋ยวไปติดตามที่อาชีวะทีวีแล้วก็มาติดตามที่รูแปงพาทัวร์นะครับ
รูแปง อ่ายังอยู่ใช่ไหมช่องรูแปง
ยังยังยังอยู่ยังไม่ไปไหน ไม่ไม่เหมือนวิถีเด็กเหี้ย
ไอ้พูดถึงวิธีเด็กเฮี้ยนิดดิ
อะ
วิธีเด็กเฮี้ยเป็นไงบ้าง
พักนี้ไม่ค่อยลงเลยนะช่อง อะอะหรือเป็นไรหาคนตัดหรือหาคนถ่ายไม่ได้อะ
เออเฮี้ยไม่ไม่ไม่ได้ถือไมค์อะไรนะ
ก็ฝากบอกวิถีเด็กเหี้ยด้วยนะลงช่องเยอะๆหน่อยนะครับนะรอดูผลงานอยู่
เออ
ไม่ใช่เที่ยวไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ เว้ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรูแปงพาทัวร์ด้วยนะครับ
อ่าไปด้วยกันเดี๋ยวมีคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ปังสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอหน้ากันเมื่อไหร่ต้องใส่กันเมื่อนั้น อินทรอาชีวศึกษา ช่างกลบูรณพล และเทคโนโลยีประชาชน กนกอาชีวะ